แช่ ฮะ มองงามก็งามแล้วพี่น้องเขาเนี่ยมองมางามเพิ่นใส่รถเกี่ยวเกี่ยวออกไปแล้วกบเกลื่อนหน้าตานะ <laughs> โอเคผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนด้วยนะฮะ โอเค วันนี้ได้รับภารกิจพิเศษจากเบื้องบนนะฮะ <laughs> จากคุณแม่นะฮะ เอ้าเกี่ยวว่างอยู่นี่แหละ ว่าให้ไปส่ง ปูนะฮะ ปูนานะฮะ ให้กับ ญาติพี่น้องทางไกลนะครับพี่น้อง <laughs> ไปกันก่อนเดี๋ยวค่อยฝอยกัน อย่ามัวแต่ฝอย ตอนนี้ก็เป็นฤดูการเกี่ยวข้าวนะพี่น้องนะ ดูดิ มองไปทางไหนก็มีแต่ข้าวเหลียงเฮ้อเลยพี่น้องเฮ้ย นานี้ก็เกี่ยวเสร็จหมดแล้วนะฮะ โอ้โห ดูดิ เต็มขอบถนนมีแต่ข้าวนะฮะ กองเบ้อเร่อเลยอ้าววัตฟากดูดิโอ้ข้าวเยอะนะพี่น้องนะ นี่ไง รถแจกข้าว <laughs> ข้าวนาดี <laughs> ข้าวสวยนะปีนี้ สวยมากเลยนะฮะ แต่บางคนก็หญ้าสวยกว่านะฮะ หญ้าโคตรเยอะเลยพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศตอนเช้าเป็นช่วงหนาวเหน็บซะเหลือเกินพี่น้อง เมื่อคืนตื่นขึ้นมาตี 4กว่าๆนะพี่น้องนะตี 4:30นะเมื่อเช้าตื่นมา <laughs> บรรยากาศเอาดอนะเมื่อคืนนอนเต็นท์นะเมื่อคืน โจ้อย่างหนาวเลยพี่น้องนะ <laughs> โอ้ บรรยากาศกำลังเย็นๆนะพี่น้องนะ โอ้ยบรรยากาศชมข้าวถอกชมคนเกี่ยวข้าวไประหว่างนี้
A few moments later.
เอ้า นี่ก็คงจะไปเกี่ยวข้าวเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม น่าจะใช่นะ บ้านนนแดงน้อย จวดพี่น้องจวดอย่างเดียวละบ้านี้ โอ้โค้งอันตรายนะพี่น้องนะโอ้โค้งค่ะโค้งในลิเทโค้งเทโค้ง <laughs> เล่นไปกูก็เลย แวบแวบ <laughs> โอเค เดินทางต่อยาวเติบนะพี่น้องนะ เราจะไปมุ่งหน้าไปที่อำเภอแวงใหญ่นะพี่น้องนะ โอ้ วันนี้เราจะเดินทางเช้าๆกันแบบชิวๆนะพี่น้องนะ ตอนแรกก็ไม่อยากขี่รถเช้าขนาดนี้หรอกนะ แต่ได้รับงานมาจากเบื้องบนไงเราขัดคำสั่งเบื้องบนไม่ได้ไง <laughs> โอเคนะครับ ต้องทำงานตามเบื้องบนที่สั่งมานะฮะ โอเค อันดับแรกเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะดูดิมันกระพริบอีกแล้วนะพี่น้องนะกระพริบทุกคลิปเอารถเฮ้ย มันไม่คลิปไหนหรอกที่น้ำมันเต็มถังเนี่ย <laughs> แต่พอท้ายคลิปยังว่าเต็มถังก็เสียอยู่ <laughs> สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกด subscribe กระทืบ sub หลายๆเด้อ จะได้มีตังค์เติมน้ำมันไง <laughs> ดีปะล่ะ ช่วงนี้ก็อดข้าวอดน้ำไปก่อนนะ <laughs> ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์ YouTube เลย <coughs> เฮ้ย โอ้ดูข้าวเถอะนาอย่างงามอ่ะพี่น้องขออนุญาตแซงนะ อย่างงามเลยนะข้าว โอ้นานี้มีแต่หญ้านะ เต็มไปด้วยหญ้าเลยนะ <laughs> โอ้ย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  หมวกกันน็อกสิหลุด บนหมวกกันน็อกหลุดอีโมงสิหลุด มองสิหลุด โอ้โค้งสวยพี่น้องแต่ถนนไม่สวยนะโค้งสวยสวยแต่ถนนไม่สวยนะพี่น้อง <laughs> เอ้ามาสี่ขา จวดอย่างเดียวแหละพี่นางเอ้ยมันนี่วันอาทิตย์วันอาทิตย์นะฮะ จวดมาจวดกับวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะฮะ บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแท่นกันนะฮะ โอ้ย ตรงนี้ก็จะอันตรายนิดหนึ่งนะฮะเพราะมันเป็นสี่แยกไม่มีไฟแดงนะพี่น้อง จวดอย่างเดียวรถ เฮ้ยบอกหลายหลาย บอกอยู่ผู้เดียวก็เป็น จวดพ่อเจ้าว่าโอ้หลุม เฮ้ย โอ้ดูทุ่งนาเสียเอ้า เขาล่มพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องบังเขาล่มพี่น้อง คนทางนี้คือว่าล่มทางนี้ขึ้นล่ม <laughs> บังพี่น้องเขาล่มไม่ได้เกี่ยวยากแล้ว สำหรับคลิปนี้เราไปส่งปูเสร็จฮะภารกิจของจากเบื้องบนเสร็จเราก็ต้องกลับมาใช้คำสั่งเบื้องบนอีกเหมือนเดิมนะเราต้องกลับมาเกี่ยวข้าวนะฮะอ้าวสู้ๆครับพี่น้อง
2,000 years later.
ขับรถยากเลยเนาะ ยุ่งยุ่งยากยากอ้าวอะไรเดี๋ยว เจ้าคือโผล่มาจังสิเอ้ารถคือเทแถว นี่ไงอะไรนี่อ๋อ ขายปลานะพี่น้อง ปลาสดๆใหม่ๆเลยนะพี่น้อง แต่มันไม่หายใจสักตัวเลยสดๆใหม่ๆนะ อันดับแรกเราต้องไปเติมน้ำมันนะฮะปั๊มด้านหน้าเรานี่เองนะฮะ ว่าถ้าชัว ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไร หมู่บ้านอะไรไม่รู้นะฮะ เฮ้ยช่างมันเถอะ หมู่บ้านช่างมันเถอะ นี่ไงปั๊มน้ำมัน มาจากด้านนี้จะเหลียวไม่เห็นนะฮะดูดิป้ายมันอยู่ด้านในนู่น จะเหลียวไม่เห็นนะ มันก็เว้าไทยตกลาวเหมือนเดิมนะมันจะมองไม่เห็น จอดนี่แหละ โอ้ เมื่อยแดดเบื้องแดดพี่น้อง คลิปไหนคลิปไหนเจอแต่แดด
2,000 years later.
โอเค เดินทางกันต่อครับพี่น้อง โอ้แดดพี่น้องเอ้ยแดดแดดแดดอีหลีแดดประเทศไทยนะพี่น้องนะ แดดประเทศไทย เราไปนี้เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะพี่น้องซ้ายตลอดนะพี่น้องนะ บรรยากาศดีๆนะพี่น้องเช้าวันนี้ เสียทีแดดแรงไปหน่อยนะพี่น้องนะ แต่บรรยากาศแบบนี้แหละเพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วไง สำหรับใครที่เกี่ยวข้าวก็นี่แหละบรรยากาศดีๆอย่างนี้แต่ สำหรับนาผมนะ จะได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำ ยิบปอดปอดอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นตาย้ำเกี่ยวเขาเนี่ย ย่ำเกี่ยวเขากันไม่ลูกไม่หลานมาเล่นน้ำเพน่าเนี่ยเอ้ยเป็นคล้องอุลูดอุลูดคือห้อยงูเหลี่ยมเนี่ยนะ <laughs> จวด <laughs> ดีปะล่ะ ทำไมมันดีจัง
A few moments later.
โอ้ ขับรถหัวใจสิไว้ ม่นวายันขับรถไว้ดอกพี่น้อง แดดมันฮ้อน แดดมันฮ้อน มันฮ้อน โอ้แม่กัดปากของ ปากบาดไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ย่ำกินเขากัดแต่ปากของ โอ้ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนนี่เลย ดูแดดสิ ดูแดดสิฮะแดดโคตรแรงเลยนะพี่น้องนะ แดดทะลุดวงตาเข้ามาในหมวก <laughs> ทะลุหมวกเข้ามาในดวงตากูว่าผิด <laughs> โอ้ย แดดทะลุหมวกเข้ามาในดวงตาสันดอกว่า เขาพี่น้องไอ้เขามันงามแท้ เขามันงามแท้พวกแหละมันทางบ้านหนูข่อยไม่ได้หญ้า <laughs> เกี่ยวเขาได้แต่หญ้าหยุมเมาหยุมเมาอยู่พี่น้องเอ้ย คันไถใส่รถเกี่ยวเนี่ย สนุกยำหญ้าแล้วแต่โปเปโปเปอยู่ในปาก <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอบ้านแวงแล้วนะฮะอำเภอแวงใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีปะล่ะ อำเภอสำหรับอำเภอแวงใหญ่ตรงนี้นะก็จะเป็น มีตลาดเช้าทุกๆวันเลยนะฮะนี่ไงตลาดเช้าของเขา ดีปะล่ะ โอ้ยจะเบรกยังก็เป็นได้ย่านแท้ นี่คือตลาดเช้าใช่ไหม อันนี้เป็นตลาดนิดหน่อยนะฮะไม่ใช่ตลาดใหญ่ขนาดนั้น เฮ็ดจังได๋ข่อยสิแซงเจ้าได้ เจ้าคือขี่กลางเลนคักแท้ ขอแซงได้บ่ ขอแซงซะ <laughs> ขออนุญาตแซงนะฮะ เฮ้ยขับนานก็เป็นปวดหลังนะพี่น้อง ว้าวแม่สาวน้อยอุ้มลูกด้วย <laughs> ถ้าคิดในแง่ดีก็เป็นหลานนะลูกหลานเขา <laughs> เด็กๆทำไมเต็มไม่เลยอย่างเงี้ย อ๋อวันนี้วันหยุดนี่หว่าวันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์
A few moments later.
แฟสภ.แวงใหญ่ ป้าใจเย็นๆป้า <laughs> กูว่าอยู่ไฟกระพริบแมบๆกูนึกว่ารถเสียไอ้ตายสิ <laughs> ขนชิงลุกมาบ้านไปพี่น้องเอ้ย คนมาปวดฉี่ เฮ้ย โอ้ยนะ เราต้องรีบขับนะฮะ เดี๋ยวตำรวจคุบเอาเพราะเราไม่มีป้ายทะเบียนนะฮะ เพราะว่ามีป้ายทะเบียน เดี๋ยวตำรวจคุบเอา บรรยากาศเช้านี้มันช่างแปลกๆตายังไงก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ใกล้จะถึงมันที่เรียบร้อยนะฮะ พอตรงไปอีกนิดนึงเราจะต้องเลี้ยวเข้าหมู่บ้านโนนใหญ่นะฮะหมู่บ้านโนนใหญ่จะไปทางนี้นั่นแหละ <laughs> จะมีใครรู้น้ำกูไหมเนี่ย <laughs> นี่แหละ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 ตรงศาลาน้อยๆสองทางข้างทางนี่แหละ โอ้ยปวดหมวกกันหันใจออกพี่น้องโอ้เหมือนมีคนมาบีบคอไว้เลย โอ้ยทำไมมันดีดีโอ้ทางนี้มันใส่รถเกี้ยวนี่แหว <laughs> รถชาเย็นเย็นชานะฮะพี่น้อง สมัยเด็กๆนี่แลนน้ำก้นรถจังสี่แหละ เอ้ย เขาเพิ่นเนี่ย มองงามงามนะพี่น้องเขาเนี่ยมองมางามเพิ่นใส่รถเกี้ยวเกี้ยวออกไปแล้วกบเกลื่อนหน้าตานะ <laughs> เดี๋ยวคนมาทวงว่าเออเขาหญ้าหลายเออเขาว่างามเออต้องฝ่าวเกี้ยวออกนะจงแต่มูงามมาให้คนเบิ่ง <laughs> ดีมันเอ้าหลุมโอ้ย ให้ตายสิ พ่อหลุมสุคลิป ม่อนพ่อสุคลิปกับพ่อสุทางข่อยที่ข่อยไป <laughs> ถ้าอัดบ่อัดคลิปกับพ่อตะหลุมนะ โอ้ หลุมหลายแปลกๆนะพี่น้องนะ หลุมหลายหลายโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย โอเค
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl.